สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตสินค้า Power Amp มือ 2 นะครับผมมีเข้ามาใหม่ 2 แท่นนะครับเป็น Power Amp ของ Royal นะครับผมมีตัว S500 1 ตัว แล้วก็ S700 1 ตัวนะครับผมสภาพเดิมๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว S500 นะครับผม Royal S500 นะครับสภาพด้านหน้าประมาณนี้นะครับผมส่วนสภาพตัวด้านในเครื่องนะครับนี่วงจรด้านในนะครับผมเดิมหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับใช้งานปกตินะครับนี่เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับผมถ้าเป็น power รุ่นนี้นะครับผมสภาพแบบนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับถ้าได้เดิมๆไปใช้งานนี้ถือว่าโชคดีมากครับ Royal S500 ไฟตรงนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น S700 นะครับตัวนี้ S700 สภาพด้านหน้าเครื่องประมาณนี้ครับตัวนี้ก็เป็นสภาพด้านในเครื่องนะครับผมวงจรด้านในนะครับเดิมเหมือนกันครับตัวนี้ไม่ผ่านการซ่อมนะครับใช้งานปกตินะครับผมสภาพด้านหลังของตัว S700 นะครับนี่ดูตัวนี้ก็รู้ครับผมสวิตช์เลือกโหมดนะครับผมยังอยู่นะครับผมถ้าเป็นรุ่นนี้ส่วนมากตัวนี้หายหมดแล้วนะครับนี่ตัวนี้ยังอยู่เลยนะครับผมเดิมมากครับผมนี่สวยงามนะครับสภาพด้านในเครื่อง S700 นะครับผมประมาณนี้นะครับมาดูตัวด้านหลังของ S500 ครับผมนี่ยังอยู่เหมือนกันครับผมสวิตช์เลือกโหมดยังอยู่นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหา power amp เสียงดีๆนะครับผมราคาประหยัดเอาไปใช้งานนะครับผมได้ power amp เดิมๆไม่เคยซ่อมแบบนี้ไปใช้งานถือว่าโชคดีมากครับสำหรับพี่นาท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องราคานะครับผมตัว S500 นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 3,700 บาทนะครับตัว S500 3,700 นะครับผมไอตัว 700 อยู่ที่ 4,300 บาทนะครับราคานี้เลยนะครับผมเดี๋ยวลอง test ให้ดูครับผม test ตัว S500 ก่อนนะครับผม Channel A นะครับ
งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชรและหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอทำงานหาทุน
Channel ที่ 2 ครับผม
หลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินทองจะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันผู้ใครกันเล่าจ้าแม่จันแสง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเคไว้เรียกขาบน้องพากลับวังทอง
โอเคครับผมใช้งานปกติเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมตัว S500 นะเดี๋ยวลองตัว S700 กันบ้างนะครับผม นี่ เอา Channel A นะครับ
น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่งริมคลอง จอมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอง งานวัดท่าหลวง
Channel B ครับผม
พ่อเพชร และงานเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ งานหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวง ขายข้าวในนาเก็บหาเงินทอง จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชา
โอเคครับผมใช้งานปกตินะครับ2 Channel เลยนะครับผมเดิมๆเดิมมากครับรุ่นนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอ็นซาวเอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ 0653364269 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ